สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เขาจะมาแนะนำกิจกรรมแฟชั่นวีคเนาะ ให้เพื่อนๆทำการกดที่กิจกรรมแฟชั่นวีค พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะให้แบบเราอะกดโหวตให้เพื่อนๆที่แต่งตัวเนาะ เราก็มาทำการกดกันเลย ทั้งหมดมี ยี่สิบ กดได้ ยี่สิบ ครั้งเนาะ สิบ ครั้งก็จะได้แบบตั๋วในการแลกเสื้อ เสื้อผ้าอะไรแบบนี้เนาะ เพื่อนๆดูกันไปก่อนเลยเนาะ นี่กดไปเรื่อยๆเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นการแบบกดโหวตให้เพื่อนๆเนาะว่าเราแบบชอบเพื่อนคนไหนชอบการแต่งตัวแบบไหนของเพื่อนๆ แล้วก็กดโหวตให้เพื่อนๆกันเนาะ นี่ เมื่อเรากดครบสิบครั้งเนี่ย มันจะได้เนี่ยตั๋วในการแลกเสื้อเนาะเนี่ยแบบที่เพื่อนๆเห็นเลย แล้วก็กดไปเรื่อยๆเลยเนาะ ใครชอบเสื้อการแต่งตัวของใครก็คือเราก็กดโหวตให้คนนั้นเลยตามที่เราชอบเนาะ นี่ครบแล้ว พอได้ครบแล้วเนี่ยมันจะกดไม่ได้แล้วนะ แล้วก็เราก็ต้องรอเวลาจนกว่ามันจะแลกได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วยังไงเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณค่ะ